ขึ้นระเบียงแล้วเขาเอาหน้าจ่อที่ประตูห้องเลยนะอ่ะเข้าห้องเลยไหมล่ะ เอาปะเอาไปสิ อยากเข้าห้องเลยไหมจะได้เย็นๆ เอาไม่เอา <laughs> เอาไม่เอาไม่เอา โอเค งั้นเดี๋ยวหม่ำๆโอเค ให้กินจ่อหน้า จ่อหน้าเข้า จะเข้าเหรอลูก หนูเอาไงครับ หนูจะเข้าหรือเปล่า หรือหนูจะกินตรงนี้เนี่ยหม่ามีเอาใจไม่ถูกแล้วหนูอะไรของหนูเนี่ย ดูหนูงงๆ เอ้า <laughs> อะไรของเขาเนี่ย อ่ะถ้ายังไม่เข้าห้องงั้นก็หม่ำๆ หนูดูงงๆนะวันเนี้ย <laughs> เหนื่อยอะลูกเหรอ นี่วิ่งไม่ครบเวลานะ ขาดอีก10 นาที แต่เมื่อเช้าอะมามีชดเกินให้ไป10 นาที รวมๆกันทั้งวันก็คือ โอเค 2 ชั่วโมง 45 นาทีตามปกติ กินอิ่มแล้วงั้นทีนี้เข้าห้องได้แล้วนะลูกไป กินอิ่มแล้วอ่ะทีนี้ยอมเข้าห้องแล้วอ่ะเข้าเองแล้วนะอ่ะเมื่อกี้เปิดให้สองรอบไม่เข้าจะหม่ำๆก่อน อ่ะตอนนี้เข้าแล้ว โอเค นอนไหน โอเค นอนเลยลูก เดี๋ยวมามีล้างจานแป๊บนึง เขารู้ว่าหมามีจะยังไม่เข้าห้อง เพราะว่าหมามีจะต้องล้างจานก่อน เขาก็จะนั่งเฝ้าแบบนี้ค่ะ ไม่ยอมนอน รอหมามี